สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูอาการรถ Vios นะครับ ก็คือกรณีที่เราถอดล้างปีกผีเสื้อนะครับ คืออย่างคันนี้ผมถอดล้างปีกผีเสื้อและแอร์โฟนะครับ หลังจากล้างเสร็จนะครับ ก็มีอาการสั่นนะครับ ขี่ไปนะครับ รอบเครื่องนะครับ คือ บางทีรอบเดินเบาติด ยูเทิร์นติดไฟแดงก็จะ ขึ้นถึง 1,500 รอบนะครับ สวิงขึ้นเองครับ ปกติรอบเครื่องก็จะไม่ขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก650 700 นะครับ ของ รถ Toyota Vios นะครับ กรณีนี้นะฮะเราก็ แก้โดยง่ายๆครับ โดยแค่ถอดแบตขั้วลบออกนะครับ ทิ้งไว้สักประมาณสัก3-5 นาทีนะครับ เพื่อเป็นการรีเซ็ตกล่อง ECU ใหม่นะครับ โดยถอดขั้วลบออกไว้นะครับ ทิ้งไว้ 3-5 นาทีแล้วเราก็ใส่กลับที่เดิมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ รถเราก็จะกลับมาใช้งานรอบปกตินะครับ หลังจากใส่แบต ขั้วลบเสร็จแล้วก็มาติดเครื่องดูนะครับ พอติดเครื่องดูนะครับ เห็นไหมครับ รอบก็จะ ลงมาปกติแล้วนะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ